สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีโกโกะนะคะ
เราก็ใช้หลังบ้านเราสบายใจแล้ว
เออใช่นั่นแหละก็ยังจะบอกมันใหม่อยู่ว่ามามาไถตรงนี้หน่อยไถตรงบ้านนั้น
น้ำพืชน้ำมันน้ำมันสบาย
อืมเขาให้เขาพูดเสียทางนั้นเขาพูดกันเฮา
เดี๋ยวเราปลูกแบบด่านนี้เลยวิ่งนึงเลย
อืม
สามคนสี่คนแล้วเนี่ย
อืมนั่นแหละ
ใช้น้ำเมาสบายจื้อ
น้ำเขาก็เกรงใจเขา
แมน นึ่งข้าวนะทุกคน
นะคะเดี๋ยวเราจะปลูก
สองหวดแล้ว
ทุกอย่างเลย
อืม
เสียอย่างหนึ่ง
มะเขือเทศด้วยนะ เพราะว่าเรากินมะเขือเทศดุ
เลย อ่ะ
เสียอย่างหนึ่ง
ฮะ
อันนี้แกเอามันไหม้อยู่ทางนอกแต่ทางในมันสีขาวมันไม่ไหม้
โอ้ย แต่อันนี้ก็เห็นปิ้งหอมมันก็แข็งแล้วเนาะมันหนุมันเดียว
อืม
ต้องปิ้งซุกแล้วสิ
มันแต่ออแต่เดียวแล้วมันมันมันต้องแต่เหิงแล้วเนาะมันใช้เวลามันนานแล้วขนาดนั้น โอ้มาชุมนุมกันอีกแล้วพี่น้องสามวันนี้
ย่าดูหนูหน่อยสิบนาทีหรือเปล่าใช่ไหม
ฮะของเจ้าบ่
สิบแล้ว
สิบน่ะ
สิบแล้ว เอาเลยเลยใช่ไหม
เอาเลยกดเอาเลยตัวแดง
แล้ว
เออว่าจะเอาอันนั้นมาต้มลืมเลย
มะเขือ
เนี่ยถ้าฝั่งนี้ถ้ามันมีก๊อกน้ำนะเราก็ปลูกได้นะ
เอามาต้มก็ได้
อืมตอนนี้เหลืองามอยู่พอคิดว่า
เนาะ
ไปอีกเอ้ย
ฮะ
ไปอีก
ฮะ
ผู้ชนนี่จะมางามกว่ามั้ย
ตอนนี้เนาะ
ดูดินก็รู้เนี่ย
จำละใครก็น่ากลัวเนาะ
เอาน้ำไปเจอบ่ ค่อยว่าละอันค่อยบอกลุงพันธุ์ว่าเอออาร์ตค่อยนี้อาร์ตอันนั้นนะ
อืม
ละได้ตัวนี้นั่นนะ
มันต้องมันต้องซื้อฝาปิดมาปิด
เออค่อยบอกนั่นเราก็ไปเราก็ลืมเราก็ลืมค่อยได้มีหัวใจว่ามันสักหุ่นถ้ามันสักหุ่นค่อยไปค่อยเราซื้อมาอยู่เดี๋ยวค่อยเราถามมึงเขาว่ามันสักหุ่น
เราก็ลืม
อันโถอันใหญ่อันนี้นะฝาปิดกึบเฮานะ ค่อยเราถามเขาว่าสักหุ่นนะบัดนี้แหละเฮาเราเอาน้ำตัวนี้มาจังเฮียงอันนั้นน่ะน้ำอันนั้นมันคอย มันไม่ได้
ใช่ปะเห็นไหมยายนี่เอาไอ้นั่นไดเนี่ยนะลงอ่ะ แล้วก็ใช้ปลั๊กอ่ะโอ้โหท่อสายยางแบบนี้อันเก่าอ่ะที่เรา
อืม
เอามาจากตรงนั้นที่มีสระใช่ไหม
อืม
ดึงอ่ะได้วัว
อืม
บุ๊บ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 ยายนี่
เราหเรารถรถที่ไหนรถบ้าน
รถตรงนั้นไงรถต้นไอ้ทุเรียนลุงไงแถวนั้นไง
อ๋อเหรอ
รอบนอกไง
อืม
ปั๊มที่เลยตรงนั้นน่ะที่หลังห้องน้ำน่ะอืมนั่นแหละ
อืม อืมนั่นแหละสายต้องสายใหญ่อันนั้น
โอ้นั่นแหละสายบูบูบูยายนี่รถเพลินเลยอ่ะ
อืมข้าวดีเหรอ
ดึงแบบ อ้าวกล้วยกล้วยหน่อยอีกสักพักนึงก็จะงำแล้วแม่ยายนี่รถทุกวัน
อืม ลืมลืมกดเลยทำไม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะอันนี้ คุยกันอยู่ว่าจะให้เขาซื้อมาปิดไว้แล้วเอาตัวนี้ผูกทางนี้เนาะ ผู้ดอกนี้
อืมจังหวะก็คิดว่าน่ะจังว่างามกว่าหรือไม่รู้
เบอร์หน้าก็
ถ้าพูดนะพูดได้เยอะแต่มันมันดินมันยังงามมันยังงาม
โครงการลูกโครงการของป้าที่บ้าน
ไหน
เด็กน้อยที่แข่งไปตามทำคลิป อนาคต ตอนนี้เขาติดนั่นแล้วติดเยาวชนแล้วอีกหน่อยเขาก็
อ๋อลูกสาวบ่ อืมอ๋อ
จะติดทีม ชาติรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เลยก็ว่าว่าไป
อืมอืมอืมอนาคต
ก่อนเขาจะติดนะเราก็ไอ้หนูไปยังไงมั่งอ่ะ
จะให้เขาทำ
โอ้
หนู ป้าที่บ้านมันจะยกช่องให้คนเนี้ยมันพูดเก่งเหมือนแม่มัน
อืม อืม
ไอ้คนโตเนี้ย
อืม
เขาก็ไปทำโครงการกีฬาก็ได้
โอ้ อืม
ถึง เอฟ ซี เราไม่อยู่กับเราก็ให้เขาไปหา เอฟ ซี ใหม่ของเขาช่องมันก็ทำนู่นทำนี่ได้แล้วไงมันมันมันพ้นตรงนั้นแล้วใช่ไหมไปหาเออนั่นแหละอ้นาคตข้างหน้า
อืม โอ้ อืม โอ คนไหนคนไหน คนเลยคนไหน คนตัวนี้เหรอโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดู คนเล็ก
คนเล็กแล้วนี่
คนเล็กพูดเก่งคนโตไม่พูดเก่ง
อืม
อืม
คนเล็กพูดเก่งเหมือนแม่
อืม
พ่อเขาก็ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ จะให้ดูยา
อะไรนะ ทำอะไร ป้าดา
จักปลูก
คุยกับ
ดา
ผักบ่
ต้นไม้
พูดกับต้นไม้บอกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืม
นี่เป็นวงกีฬานี่นี่คนโต
อ๋ออ๋อ
อืม
นี่คนเล็กนี่คนเล็ก
อ๋อ
นี่ก็แข่งนี่ได้
เหมือนพ่อเหรอ
อืมคนเล็ก
อืม
เมื่อก่อนเขาเรียนแค่สายลำ สายเขาเรียกดีตอนนี้เขามาเรียนสาย
มัน
สายฟาดสายเตะ
ลำลำยังไง
ลำท่าสวยแข็งแรง
อ๋อ
เนี่ยไม่ได้ต่อสู้
เออ
เออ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 
แต่มาหลังๆยิมยิมที่เขาเขาพาไปไปเรียนน่ะ
เออ
อืม
เขายุบโควิดมันมีนักเรียนไปเรียน
อ๋อ
แล้วอยู่ๆเลยแล้วก็ไปไปซื้อบ้านใกล้เขามันเป็น
อืม
อืม
นี้เขาก็เลยมา
มามาซิมดูนี่มาซิมดู
มาเปิดเรียนก็ไปเรียนกับเขา ตอนนี้โอ้ยไอ้คนน้องไง
อืม พ่อแล้ว
ดูคนน้องอะสายบูนี่ดู ไปแข่งที่ไหนได้ที่หนึ่งตลอดไม่มีได้ที่สอง แต่ไอ้คนโตอ่ะไม่มีได้ที่หนึ่งได้แต่ที่สอง
อืม
คนโตอ่ะคนโตสายสายดำเลยนะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
คนเล็กก็อยู่สายน้ำเงินน้ำเงิน
แดงน่ะสายน้ำเงิน
อืม ก็ หวังว่า
มา
หนึ่ง หนึ่งในสองคนนี่
มามากินกันนี่กินดำๆนี่
หนึ่งในสองก็ขอให้ติด เยาวชน
อืม
ติดเยาวชนก็ ถ้าเขาเป็นนักกีฬาก็ เราก็จะติด ถ่ายทำชีวิตเขาก็ได้
เออเออ
บอก
สวัสดีค่ะคุณบังออนสวัสดีค่ะคุณนวลจันทร์สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ป้าท้ายบ้านขออลงคลิปไปด้วยนะคะจีเนาะ คุณสีทองสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ จุดไฟนึ่งข้าว ยามอากาศหนาวหนาว สวัสดีค่ะเช้าค่ะป้าท้ายบ้านสวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะซีนะเพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวมากเลยนะคะซีก็ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามา เป็นกำลังใจนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็สว่างแล้วนะคะ เอฟ ซี สว่างแล้วในจอทำไมมืดจัง
ค่ะ
คุณธนิดาสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
เอาแล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวย่าบอกค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเอเอสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณธนิดาสวัสดีค่ะ แอดบางออนสวัสดีนะคะ
ค่ะค่ะ กินปริ้งกล้วย
โอ้โหดินดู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 ด
<laughs> กลู้วยเลยนะทุกคนอ่ะนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้โอ้ยาชีต้มน้ำอาบทุกคนว่าอากาศเย็น
เลย เอ้ย คุณเอ เอสวัสดีค่ะ
นี่กาหม้อใหญ่เลยนะคะ หลังจากที่นึ่งข้าวกันเสร็จเราก็ นี่ต้มน้ำอาบกัน
เริ่มสว่างแล้ว
อืมมันสว่างแล้วล่ะไม่ใช่เริ่มแล้ว
ในจอ
<laughs> โอ้
จอมันยังมืดอยู่
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ